สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องคนเล่าเรื่องมีเรื่องเล่าหลอนๆมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ กระจกดูดวิญญาณ ชนินเป็นนักเล่นและนักค้าของเก่า เขามักจะเสาะแสวงหาว่าที่ไหนมีของเก่าโบราณขาย เหนือจรดใต้ ไม่ว่าใกล้ไกลแค่ไหน เขาจะต้องไปซื้อมาไว้ในครอบครองจนได้ บางทีก็เอามาเพื่อเก็งกำไรขายต่อ ชิ้นไหนชอบมากก็จะเก็บไว้ใช้เอง ชนินมีความสามารถในการคัดเลือกของเก่า ว่าอันไหนเป็นของแท้มีค่า ทำให้เขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนร่ำรวยมีเงินทองมากมาย ที่ร้านขายของเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ เขากำลังตื่นตาตื่นใจกับของเก่าโบราณที่ร้านนี้ บรรยากาศภายในร้านเหมาะสมกับการขายของเก่ามากๆในความคิดของเขา เพราะมันดูอึมครึม เปิดไฟสลัวๆ พอให้มีแสงสว่าง และของโบราณทุกชิ้นที่ร้านนี้ดูแปลกตาน่าสนใจมาก ในขณะที่ชนินกำลังเดินชมของเก่าอยู่อย่างเพลิดเพลินนั้น ฉับพลันก็มีแสงสว่างเป็นประกายวิบวับส่องกระทบเข้ากับสายตาของเขา ชนินเพ่งมองไปที่ลำแสงอันเป็นประกายนั้น แล้วเขาก็เดินตามลำแสงนั้นไป พอเดินมาถึงจึงรู้ว่ามันคือกระจกเงาบานใหญ่ ส่องได้ทั้งตัว กรอบกระจกเป็นไม้ฉลุลายไทยวิจิตรงดงาม เนื้อกระจกสว่างใสเจิดจ้า ทันทีที่ชนินเห็นกระจกบานนั้น ก็เกิดความสนใจขึ้นทันทีและอยากได้ไว้ในครอบครอง ซึ่งในที่สุดกระจกโบราณบานนั้นก็มาตั้งเด่นตระหง่านอยู่ในห้องนอนของเขาสมใจ ตกกลางคืน ชนินหลับฝันไปว่ามีผู้หญิงในชุดไทยหน้าตาสวยงามอ่อนหวานแฉล่มแช่มช้อย ผมยาวประบ่า เดินออกมาจากกระจกนั้น มายืนมองเขาอยู่ที่ปลายเตียง ชนินก็จ้องมองตอบผู้หญิงคนนั้น ต่างคนต่างจ้องกันแต่ไม่ได้พูดอะไร พอรุ่งเช้า ชนินนึกทบทวนถึงความฝัน ก็ได้แต่ประหลาดใจและเดาความหมายไม่ออก เขาจึงลุกออกจากที่นอน อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็มายืนส่องอยู่หน้ากระจกโบราณบานนั้น เขาแกล้งพูดหยอกกับตัวเองอยู่ในกระจกว่า ฉันดูดีหรือยังแม่นางกระจกคนสวย ทันใดนั้นเองก็มีแสงสีขาวส่องแสงเปล่งประกายแจ่มจรัสออกมาจากกระจกบานนั้น แล้วผู้หญิงในชุดไทยที่ฝันถึงเมื่อคืนก็ปรากฏกายขึ้น จนชนินตกใจสะดุ้งสุดตัว และแล้วเสียงนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ชนินสะดุ้งตื่นขึ้นและลุกจากที่นอน อ้าว นี่เราฝันไปหรอกหรือนี่ ฝันซ้อนฝัน เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ย เขาพึมพำกับตัวเอง ที่หน้าร้านขายของเก่าของชนิน เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในความฝันให้ทิดมั่นลูกน้องคนสนิทฟัง พอทิดมั่นฟังแล้วก็แนะนำว่าให้เขาเอากระจกออกจากห้องนอนซะ แล้วให้เอาไปไว้ในห้องพระแทน ที่ทิดมั่นแนะนำแบบนั้น เพราะทิดมั่นเองก็รู้สึกว่ากระจกโบราณบานนั้นมีความแปลกๆยังไงชอบกล ตกกลางคืนอีกคืนนึง ชนินนึกถึงคำแนะนำของทิดมั่นได้ เขาจึงยกกระจกโบราณบานนั้นออกจากห้องนอน และกำลังจะเอาไปไว้ในห้องพระ แต่ยังไม่ทันจะถึงห้องพระ ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างเจิดจ้าปรากฏขึ้น และลำแสงนั้นส่องมากระทบกับร่างของชนิน และดูดกลืนเขาหายเข้าไปในกระจกโบราณบานนั้นนั่นเอง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีแต่ความมืดมิดอยู่ตลอดเวลา บ้านเรือนทุกหลังต้องจุดคบไฟหรือสุมกองไฟไว้หน้าบ้าน หมู่บ้านนี้บ้านทุกหลังทำจากไม้ไผ่ ฝาบ้านและพื้นบ้านก็ทำจากไม้ไผ่ หลังคามุงแฝก ทุกหลังมีขนาดกระทัดรัด และปลูกเรียงรายอยู่ห่างๆกัน ชนินไม่แน่ใจว่าที่นี่ที่ไหน เขารู้เพียงแต่ว่าเขาถูกกระจกดูดเข้ามา เขาได้แต่เดินวนไปวนมารอบหมู่บ้าน แต่ก็ไม่เจอใครเลย บ้านแต่ละหลังปิดเงียบเชียบ เหมือนไม่มีคนอยู่ ชนินเดินต่อไปเรื่อยๆ เดินลึกเข้าไปทุกทีทุกที ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ บ้านแต่ละหลังก็ยิ่งอยู่ห่างกันมากขึ้น จนในที่สุด ชนินเดินมาถึงบ้านหลังสุดท้าย ที่มีแสงไฟริบหรี่อยู่ข้างใน ถัดจากบ้านหลังนี้ไปก็เป็นป่ารกทึบแล้ว ชนินเหลียวหลังหันไปดูบ้านแต่ละหลังที่เขาเดินผ่านมาแล้วก็ต้องตกใจ เพราะบ้านทุกหลังได้หายไปหมด เหลือแต่หลังสุดท้ายที่เขาเพิ่งเดินมาถึงนี่ สร้างความประหลาดใจให้กับเขามาก จนไม่กล้าที่จะเดินผ่านหลังนี้ไป เพราะกลัวว่ามันจะหายไปอีกเหมือนหลังอื่นๆที่ผ่านมา ชนินทั้งกลัวทั้งหิว เขาจึงตัดสินใจเคาะประตูที่ทำจากไม้ไผ่ของบ้านหลังนั้น ไม่นานประตูก็ถูกเปิดออก เสียงเปิดประตูไม้ไผ่ดังลั่นเอียดแทรกความเงียบสงัด เข้ามาก่อนสิพ่อหนุ่ม เสียงแหบพร่าของชายชราดังขึ้น ชนินเดินตามชายชรารูปร่างผอมบางเข้าไปในบ้านหลังเล็ก ซึ่งน่าจะเรียกว่ากระท่อมเสียมากกว่า ภายในกระท่อมมีเพียงแคร่ไม้ไผ่อยู่หนึ่งตัว และมีเตาฟืนสุมไฟอยู่หนึ่งเตา ชายชรานั่งลงหน้าเตาฟืน แล้วฉีกเนื้อที่กำลังย่างส่งให้เขา เอานี่ เนื้อกระต่ายย่าง กำลังน่ากินเลย กินซะสิพ่อหนุ่ม กำลังหิวไม่ใช่หรือ ชนินรีบรับไปและกินอย่างอร็ดอร่อยด้วยความหิวโหย เขาสังเกตเห็นว่าชายชราผู้นี้อยู่คนเดียวในกระท่อม ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลย นอกจากแคร่ไม้ไผ่และเตาฟืน อีกมุมหนึ่งของกระท่อมมีมุ้งเก่าๆ กับเสื้อผ้าเก่าๆ 2-3 ตัวแขวนไว้ที่ข้างฝา แกน่าจะอายุประมาณ70กว่าแล้ว ร่างกายผ่ายผอม ตัวเล็ก ผิวคล้ำ ผมสีขาวโพลนทั้งหัว แก้มตอบ ในตาลึก จนมองไม่เห็นลูกในตา แสงไฟในเตาฟืนส่องกระทบหน้าชายชราเพียงด้านเดียวทำให้เห็นว่าแกผอมจนตาลึกโบ แก้มตอบจนเห็นโหนกแก้มนูนชัด ซึ่งดูไปดูมาชายชราผู้นี้ก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันชนินคิดอยู่ในใจ เขาจึงเริ่มบทสนทนาเพื่อทำลายความเงียบและความวังเวง คุณตาอยู่คนเดียวหรือครับ ใช่แล้วข้าอยู่คนเดียวมานานแล้ว แล้วลูกๆของคุณตาไปไหนหมดแล้วครับ ตายกันหมดแล้วชนินชะงักไปครู่หนึ่งกับคำตอบที่ดูเฉยชาของชายชราผู้นี้ เขาอดคิดไม่ได้ว่า แล้วตาแกอยู่คนเดียวในป่านี้ได้ยังไง ด้านชายชราก็ถามขึ้นบ้างว่า แล้วเองล่ะพ่อหนุ่ม หลงเข้ามาในป่านี้ได้ยังไง ชนินนึกทบทวนเหตุการณ์ว่ามาที่นี่ได้ยังไง ครั้งสุดท้ายที่จำได้คือ เขากำลังยกกระจกไปไว้ในห้องพระ แล้วมีแสงสว่างวาบขึ้น จากนั้นมันก็ดูดเขาเข้ามาที่นี่ ถ้าเล่าไปแล้วคุณตาคนนี้จะเชื่อเขาหรือไม่ กระจกครับตา กระจกดูดผมเข้ามา ชายชราหัวเราะหึหึในลำคอ แต่เสียงหัวเราะนั้นมันทำให้ชนินรู้สึกขนพองสยองเกล้าอยู่ไม่น้อย เอาละพ่อหนุ่ม เอ็งคงจะเหนื่อยมามาก พักผ่อนเถอะ ข้าจะออกไปล่าสัตว์สักหน่อย แล้วชายชราก็ลุกขึ้น เปิดประตูกระท่อมเดินหายออกไปในความมืด ทิ้งให้ชนินอยู่บนแคร่กับแสงไฟสลัวสลัวเพียงลำพัง ชนินนอนมองเปลวไฟระยิบระยับ ส่องเป็นเงาวูบวาบ และด้วยความเพลียทำให้เขาเผลอหลับไปโดยไม่รู้ตัว ดึกสงัด ชนินสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะได้ยินเสียงกุกกักดังแว่วมาจากภายนอกกระท่อม เขามองหาชายชราผู้นั้นแต่ก็ไม่เจอ แสงไฟสลัวสลัวจากตะเกียงและเตาไฟยังคงวูบวาบไหวไปมา จนดูเหมือนเงาคนเคลื่อนไหว ชนินลุกจากแคร่อย่างแผ่วเบา ค่อยๆย่องเดินไปที่ประตูกระท่อม เสียงกุกกักยังคงดังอยู่ด้านนอก ชนินเอื้อมมือออกไปค่อยๆเปิดประตูกระท่อมออกอย่างช้าๆ ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างกระท่อม มีเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ใต้ต้นไม้นั้น ชนินเพ่งมองฝ่าความมืดอยู่พักใหญ่ และแล้วเขาก็เห็นว่ามันคือร่างของชายชราผู้นั้นนั่นเอง เขานึกอยู่ในใจว่าคุณตามานั่งทำอะไรตรงนี้ ด้วยความแปลกใจจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆอย่างเงียบเชียบ ทันใดนั่นเอง ชนินเหยียบเข้ากับกิ่งไม้แห้งทำให้เกิดเสียงดังกรอบ ชายชราหันขวับมาที่เขาทันที คุณพระช่วย ใบหน้าของชายชราผู้นั้นเต็มไปด้วยเลือด และที่ปากของแกยังมีขาของกระต่ายสดๆคาอยู่ เลือดของกระต่ายหยดย้อยลงบนพื้น ที่มือของชายชราผู้นั้นเต็มไปด้วยเลือด กลิ่นเหม็นคาวของเลือดคละคลุ้งจนน่าสะอิดสะเอียน ชนินตกใจอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูกก้าวขาไม่ออกพอเขารวบรวมสติกลับมาได้แล้วก็รีบวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตไม่รู้ทิศรู้ทางว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนรู้เพียงแต่ว่าเขากลัวมากและต้องวิ่งเพื่อออกไปจากตรงนี้ให้ได้ วิ่งอยู่นานก็ไม่มีทีท่าว่าจะพ้นจากเขตกระท่อมนั้นเสียทีชนินได้ยินแต่เสียงชายชราผู้นั้นตะโกนด้วยเสียงแหบแห้งตามหลังมาว่า เจ้าไม่มีวันหนีออกไปจากกระจกดูดวิญญาณได้หรอกพ่อหนุ่ม เข้ามาแล้วไม่มีทางออก แล้วชายชราก็หัวเราะเสียงดังเยือกเย็น เสียงหัวเราะอันแหบแห้งของชายชราผู้นั้นดังกึกก้องเข้าไปในโสตประสาทชนินได้แต่วิ่งวิ่งวิ่งด้วยความกลัวจนลืมเหนื่อยแต่ในที่สุดเขาเริ่มหมดแรงจนต้องยืนหายใจอย่างเหนื่อยหอบและในขณะที่เขาพยายามยืนหายใจและสูดลมเข้าปอดอยู่นั้นเขามองเห็นแสงสะท้อนวิบวับอยู่เบื้องหน้าชนินดีใจว่ามันคงเป็นแสงไฟจากบ้านของผู้คนซึ่งเขาอาจจะขอความช่วยเหลือได้ เขาจึงออกวิ่งอีกครั้งเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่แสงนั้น แต่ในที่สุดเขาก็ชนเข้ากับแสงสะท้อนวิบวับนั้นเข้าอย่างจังจนล้มลงไม่เป็นท่าจุกจนลุกไม่ไหวนอนหงายแผ่หราหายใจรวยรินมองท้องฟ้าที่มืดมิด พยายามยันกายเพื่อจะลุกขึ้นแสงสะท้อนวิบวับนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม เขาพยายามยื่นมือไปแตะมันจึงได้รู้ว่าจุดกำเนิดแสงสะท้อนวิบวับระยิบระยับนั้นคือกระจกแผ่นหนาลักษณะเช่นเดียวกับกระจกโบราณที่เขาเพิ่งซื้อไปไว้ที่บ้าน ใช่แล้วกระจกบานนี้แหละที่ดูดเขาเข้ามาเขากำลังคิดหาทางออกไปจากที่นี่จึงคิดเอาเองว่าต้องทำให้มันแตกเพื่อจะได้กลับออกไปแต่ทุบเท่าไรก็ไม่แตกสักที และแล้ว แผ่นกระจกสะท้อนแสงนั้นก็ค่อยๆลอยห่างเขาออกไปทุกทีทุกทีเขาพยายามวิ่งตามแต่ยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งห่างออกไป เขาจึงได้แต่วิ่งและวิ่งอยู่อย่างนั้นก่อนที่แสงสว่างนั้นจะฉายภาพให้เห็นความเป็นไปจากอีกฟากของกระจก ญาติพี่น้องของชนินกำลังยกร่างอันไร้วิญญาณของเขาลงไปในโลงศพเพื่อทำพิธีที่วัดที่ได้จัดตั้งและเตรียมงานกันเรียบร้อยแล้วเขาพยายามตะโกนออกไปว่าเขายังไม่ตายแต่ติดอยู่ในกระจกนี้แต่ก็ไม่มีใครได้ยินเพราะอยู่ต่างภพภูมิกันแล้ว ชนินในกระจกก็ยังคงได้แต่วิ่งตามกระจกบานนั้นเพื่อกลับออกมายังโลกมนุษย์ซึ่งก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้ออกมาสักทีเพราะยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งเลื่อนห่างเขาออกไปเรื่อยๆ กระดูกคนตาย หลังจากมีการเผาศพไปแล้ววันถัดมาทางวัดก็จะเรียกไปเก็บกระดูกซึ่งสามารถนำใส่โกศไปเก็บไว้ที่บ้านหรือนำไปลอยอังคารก็ได้ก่อนจะเก็บใส่ภาชนะที่เรียกว่าโกศสัปเหร่อก็จะมีการเรียงกระดูกที่เหลือมาให้ดูเป็นรอบสุดท้ายกระดูกทั้งตัวเผาเหลือกองนิดเดียวชิ้นส่วนต่างๆจะถูกเรียงเพื่อให้ใกล้เคียงรูปร่างของคน กระดูกชิ้นขาวๆจะถูกหยิบใส่โกศบริเวณหัวจะมีกระดูกจากฟันค่อนข้างเยอะ ซึ่งก็ได้ความรู้ว่าเนื้อหนังถูกไฟไหม้ไปแล้ว แต่ฟันยังเหลืออยู่ กระดูกบางส่วนถูกเก็บใส่โกศส่วนใหญ่ที่เหลือจะห่อผ้าขาวเก็บไว้เพื่อนำไปลอยอังคาร พิธีลอยอังคารถือเป็นขั้นตอนที่ผู้ยังมีชีวิตจะกระทำให้กับผู้ที่ล่วงลับเป็นครั้งสุดท้าย สันนิษฐานว่าน่าจะได้รับคตินิยมมาจากทางประเทศอินเดีย เนื่องจากคนอินเดียถือว่าแม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์และสามารถชำระบาปได้ จึงนิยมเผาศพที่ริมแม่น้ำคงคา เพื่อจะได้นำกระดูกและเถ้าถ่านทิ้งลงแม่น้ำ แต่ถ้าหากไม่ได้สัมผัสกับน้ำในแม่น้ำคงคา วิญญาณก็จะไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรือไม่หมดบาปนั่นเอง แต่สำหรับประเทศไทยได้รับเอาวัฒนธรรมของพิธีนี้มาจากทั้งสองทาง นั่นคือศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธ พิธีลอยอังคารนี้จะเป็นการนำเอาอัฐิและเถ้าถ่านของศพที่เผาแล้วไปลอยในแม่น้ำหรือทะเล เพราะมีความเชื่อว่าร่างกายของมนุษย์นั้นเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ และเมื่อร่างกายแตกดับก็ควรให้กลับไปสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติ โดยธาตุน้ำเป็นหนึ่งในธาตุหลักที่มีลักษณะเย็นสงบและชุ่มชื่น และยังเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้กับทุกสรรพสิ่งบนโลก จึงมีความเชื่อกันว่าเป็นการส่งดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับให้ไปสู่สุคติหรือภพภูมิที่ดี มีแต่ความสงบร่มเย็น เปรียบเสมือนสายน้ำที่มีความชุ่มเย็น พ่อของเนตรดาว อายุ 74 ปี เสียชีวิตลงด้วยโรคโควิด -19 ทุกคนในครอบครัวต่างเสียใจกันมาก ที่เสียพ่อไปโดยกระทันหัน ไม่มีใครคาดคิด ไม่ทันได้กุมมือเพื่อกล่าวคำอำลากันเลย พ่อป่วยอยู่ไม่กี่วัน หมอก็แจ้งว่าท่านหัวใจล้มเหลว เพราะมีโรคประจำตัวอยู่ก่อนแล้ว ทั้งโรคความดัน โรคหัวใจ โรคไต และเมื่อมีโควิดมากระตุ้นอีกโรคหนึ่ง ร่างกายของพ่อจึงไม่อาจต้านทานกับโรคภัยต่างๆที่รุมเร้า แม่ของเนตรดาวมีอาการซึม เหม่อลอย และยังทำใจไม่ได้ ที่ผู้เป็นสามีอันเป็นที่รักต้องมาด่วนจากไปรวดเร็วเพียงนี้ เมื่อเสร็จจากพิธีเผาศพแล้ว เนตรดาวก็เอากระดูกของผู้เป็นพ่อกลับมาบ้านก่อน แม่ก็ได้แต่กอดผ้าห่อกระดูกของพ่อ แล้วร้องไห้แทบขาดใจ เป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก แม่ขอให้เนตรดาวเอาผ้าห่อกระดูกของพ่อ วางไว้ที่หัวเตียง อย่าเพิ่งเอาไปไหน แม่บอกว่าอยากอยู่กับพ่อก่อน กลางดึก เนตรดาวสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนคุยกัน ดังมาจากห้องของแม่ ซึ่งห้องของเนตรดาวก็อยู่ติดกับห้องของแม่ ปกติแล้วแม่จะนอนไม่ล็อกประตู เนตรดาวแนบหูกับผนังห้อง พยายามฟังก็ฟังไม่ถนัด ไม่รู้ว่าแม่คุยกับใคร ดึกดื่นป่านนี้แล้ว เนตรดาวลุกขึ้นจากเตียง ค่อยๆย่องเดินไปเปิดประตูห้องนอน เนตรดาวค่อยๆบิดลูกบิดประตู และเปิดออกอย่างแผ่วเบาที่สุด เธอย่องเข้าไปและมองเข้าไปที่เตียงของแม่ คุณพระช่วย เนตรดาวตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มีเงาดำของคน 4-5 คน ยืนล้อมเตียงแม่ และกำลังจ้องมองแม่อยู่ แต่แม่ยังนอนหลับสนิทอยู่บนเตียง ด้วยความเป็นห่วงแม่ เนตรดาวรีบตะโกนออกมาดังๆ ใครอะ แล้วเงาเหล่านั้นก็หายวับไปกับตา แม่ตกใจตื่นลุกนั่ง เนตรดาวรีบเปิดไฟสว่างทั่วห้อง แล้วโผล่เข้าไปหาแม่ด้วยความเป็นห่วง แม่แม่เป็นไรไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น มีอะไรลูก ท่าทางไม่ดีเลย แม่ แม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหรอคะ หรือว่าแม่เห็นอะไรบ้างไหม เธอถามด้วยความแปลกใจ ไม่มีอะไรนี่ลูก แม่ก็หลับตั้งแต่หัวค่ำ เสียงคุยกันดัง แต่แม่กลับไม่ได้ยินอะไร ไม่เห็นอะไรเลย เนตรดาวรู้สึกว่าไม่ได้การละ เธอต้องนอนเป็นเพื่อนแม่ หากเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้ทัน แม่ทำหน้าแปลกใจอยู่ไม่น้อยที่เห็นลูกสาวท่าทางแปลกๆ และยังขอนอนห้องเดียวกับแม่อีกต่างหาก แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร แม่หลับไปแล้ว แต่เนตรดาวยังคงนอนไม่หลับ ภาพเงาดำของคนทั้ง 4-5 คนยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เธอสงสัยว่ามันน่าจะต้องเกี่ยวข้องกับห่อกระดูกของพ่อแน่ๆ คิดวนเวียนอยู่อย่างนั้นจนเผลอหลับไป ด้วยความหนวกหูจากเสียงของคนหลายคนคุยกันอีกแล้ว เธอตกใจตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และแล้วสิ่งที่เธอเห็นเมื่อตอนหัวค่ำในห้องแม่ มันชัดเจนอยู่ตรงหน้าเธอณตอนนี้นี่เอง เงาดำร่างทะมึนยืนรายล้อมเตียงที่เธอกับแม่นอนอยู่ เนตรดาวรู้สึกตัวแข็งทื่อ พยายามดิ้นและพยายามส่งเสียงร้องเรียกแม่ แต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่น้อย เธอได้แต่กรอกสายตาไปมา มองผีทีละตัว แล้วก็รวบรวมพลังและความกล้า ถามผีพวกนั้นว่า พวกแกเป็นใคร ต้องการอะไร หนึ่งในบรรดากลุ่มเงานั้นตอบกลับมาว่า เราแอบตามกระดูกพ่อแกมา แล้วพ่อฉันอยู่ไหน ทำไมมีแต่พวกแก พ่อแกสู้ข้าไม่ได้หรอก เราต้องการอาศัยบ้านหลังนี้ และฉันอยากได้แม่ของแกไปอยู่ด้วย เนตรดาวตกใจมากและโกรธมากด้วยกับคำตอบของผีเหล่านั้น ไม่ได้นะ พวกแกจะมาทำอะไรแม่ฉันไม่ได้นะ ทันใดนั้น ร่างเงาดำของผีพวกนั้นก็ขยับเข้ามาใกล้ มันยื่นมือออกมา และลอยเข้ามาหาเนตรดาวกับแม่มากขึ้นเรื่อยๆ เนตรดาวพยายามดิ้นและร้องเรียกแม่ให้แม่ตื่น แต่เธอขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้เลย มือแข็งๆเย็นๆของผีตัวหนึ่งขย่ำลงมาที่คอของเธอเข้าอย่างจัง และรัดแน่นจนเธอหายใจไม่ออก ดิ้นทุรนทุราย เธอคิดว่าคงไม่รอดแน่แล้ว พลันเธอก็ระลึกนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเคารพนับถือ สาธุ บารมีหลวงปู่ดู่ช่วยลูกด้วย ฉับพลันนั้นเองก็มีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นทั่วห้อง จากนั้นเงาดำเหล่านั้นก็หายไปทันที เธอยกมือพนมขึ้นเหนือหัว กราบบารมีหลวงปู่ดู่ที่ช่วยเหลือลูก เธอรีบลุกนั่งเขย่าตัวแม่ให้ตื่นขึ้น แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟัง ทั้งเธอและแม่ไม่กล้านอนอีกเลย ตี 3กว่าแล้ว เนตรดาวชวนแม่ไปนั่งสมาธิสวดมนต์ในห้องพระจนสว่าง พอรุ่งเช้า เนตรดาวกับแม่รีบเอาห่อกระดูกของพ่อไปหาพระอาจารย์ที่วัด และเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้พระอาจารย์ฟัง เมื่อพระอาจารย์ได้ฟังทุกอย่าง ท่านก็เมตตาบอกว่า โยม กระดูกคนตายเนี่ย เขาไม่ให้เอาเข้าบ้านกันทั้งห่อแบบนี้หรอกนะ ต้องทำพิธีขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง สัมภเวสีรอบๆบริเวณนั้นก่อน เพราะพ่อเรากลายเป็นวิญญาณใหม่ แปลกปลอมเข้าไป ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของเดิมเขาซะก่อน แต่ทางที่ดีควรจะเอาห่อกระดูกนี้ไปทำพิธีลอยอังคารเสียเถิด ไม่เช่นนั้น วิญญาณทั้งหลายจะคอยติดตามโยมและห่อกระดูกนี่ไปทุกๆที่ เนตรดาวกับแม่จึงรีบนำห่อกระดูกพ่อไปทำพิธีลอยอังคารที่แม่น้ำ และไม่ลืมที่จะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณของพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดี และแผ่บุญให้กับสัมภเวสีเจ้าถิ่นพวกนั้นด้วย จะได้ไม่มาระรานกันอีก จากนั้นมาเนตรดาวก็ไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกเลย ผีลักซ่อน คุณเคยเล่นซ่อนแอบไหม ถ้าใครเคยเล่น จะรู้ว่าคนที่ถูกหายากที่สุดคือผู้ชนะ และทุกคนต่างก็พยายามหาที่ซ่อนที่คิดว่าจะหายากที่สุดเพื่อซ่อนตัวเอง วันนี้วันอาทิตย์ ฉันกับเพื่อนๆชั้นม.2 อีก5คน มารวมตัวกันเล่นเกมสนุกๆยามเย็นๆ พวกเราบ้านใกล้กัน ไปมาหาสู่กันง่าย และมักจะรวมตัวกันเล่นสนุกตามประสาเด็กๆเสมอๆ วันนี้เรามาเล่นกันที่บ้านแอนวิภาวี ซึ่งอยู่ใกล้วัด เรียกได้ว่ากำแพงวัดติดกับรั้วบ้านแอนเลยก็ว่าได้ ตอนนั้นเป็นเวลา5 โมงเย็นแล้ว เราเปลี่ยนจากการเล่นกระโดดยางมาเล่นซ่อนแอบ ผลัดกันหาผลัดกันซ่อนอยู่หลายรอบด้วยความสนุกสนาน ฉันชื่อใบบัวและเพื่อนๆอีก5คน รวมฉันด้วยเป็น6คน ซึ่งรอบนี้ฉันจะเป็นคนหาบ้าง ไม่นานฉันก็เจอเพื่อนคนแรก คือแอนวิภาวี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ตามมาด้วยเอมออนเป็นคนที่2 ต่อมาเจอคนที่3คือส้มเช้ง คนที่4คือชมพู่ เหลืออีกคนเป็นคนที่5 คนสุดท้ายคือสร้อยสุดา ซึ่งหาเท่าไรก็หาไม่เจอสักที ฉันเดินตามหาไปเรื่อยๆ บริเวณบ้านของแอนก็ไม่ได้กว้างขวางมากนัก และเป็นบ้านไม้ยกที่ถุนสูง ซึ่งก็ไม่น่าจะมีซอกมุม หรือที่กำบังให้หลบซ่อนได้มิดชิดขนาดนั้น จะมีก็แต่ตามต้นไม้ใหญ่ที่อาจจะปีนขึ้นไปหลบซ่อนได้ แต่ฉันมองหาทุกต้น ทุกซอกทุกมุมของบ้านก็ไม่เจอ บ้านแอนติดกำแพงวัดพอดี ระหว่างทางที่เชื่อมกัน ระหว่างบ้านกับวัดนั้น มีต้นไทรต้นใหญ่ ซึ่งมีโพรงขนาดใหญ่อยู่โคนต้น เท่าตัวคนพอดีสร้อยสุดาอาจจะไปหลบอยู่ในโพรงนั้น แต่ก็ไม่เจออยู่ดี ฉันกับเพื่อนๆอีก4คนเริ่มเหนื่อยที่จะหาแล้ว นี่ก็6 โมงเย็นกว่าๆแล้วด้วย ใกล้จะค่ำมืด เพราะตะวันตกดินไปนานแล้ว ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเจอสร้อยสุดา ฉันกับเพื่อนๆตัดสินใจไปบอกพ่อกับแม่ของสร้อยสุดาให้ช่วยกันออกตามหา แต่ก็ยังไม่เจอเธอ พ่อแม่ของเธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน ให้หาคนมาช่วยกันออกตามหา สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะพบ แม่เริ่มมีสีหน้ากังวลด้วยความเป็นห่วง ส่วนพ่อมีสีหน้าเคร่งเครียด นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา ด้วยความวิตกกังวลไม่แพ้กัน เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมง ก็ยังไม่พบสร้อยสุดา ในที่สุดก็มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่มาช่วยกันตามหานั้น แนะนำว่าให้พ่อกับแม่จุดธูปขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง ด้วยความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่ที่ยึดถือกันมาตั้งแต่โบราณโบราณว่าไม่ให้เล่นซ่อนแอบตอนใกล้มืด เพราะเดี๋ยวผีจะลักไปซ่อน และจะหากันไม่เจอจริงๆ พ่อกับแม่ก็ทำตามแต่โดยดี พ่อแม่นำดอกไม้ธูปเทียน และจุดธูปเทียนบูชา พร้อมกล่าวคำอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าเป็นพ่อกับแม่ของสร้อยสุดา น้องได้มาเล่นซ่อนแอบในบริเวณนี้ หากน้องได้ทำสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไป จะโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็ตาม จะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ขอท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงโปรดเมตตาโปรดยกโทษ และอโหสิกรรมให้น้องด้วยเถิด น้องยังเด็กนัก อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ โปรดอย่ากริ้วอย่าโกรธ โปรดเมตตาคืนน้อง และให้พวกเราหาน้องเจอโดยเร็วด้วยเถิด สาธุ สาธุ กล่าวเสร็จพ่อกับแม่ก็ปักธูปลงดิน แล้วกราบลง3 ครั้ง หลังจากนั้นพ่อกับแม่และกลุ่มชาวบ้านก็ออกตามหาสร้อยสุดากันต่อ ไม่น่าเชื่อ เพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น พวกเราก็เจอสร้อยสุดาจนได้ เธอร้องไห้ตัวสั่นเทา เดินออกมาจากโพรงใต้ต้นไทรกลางลานวัด ที่ฉันกับเพื่อนๆ และชาวบ้าน เดินตามหากันแล้วไม่เจอนั่นเอง พวกเราทุกคนรวมทั้งตัวฉันด้วย ได้เดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบ และมองหาเข้าไปในโพรงต้นไทรนี่ก็หลายรอบมาก แต่ก็ไม่มีใครเห็นเลยสักคน สร้อยสุดาโผล่เข้ากอดแม่ ร้องไห้พลางพูดว่า ทำไมไม่ช่วยหนู ทำไมทุกคนไม่ได้ยินหนู หนูตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มีใครได้ยิน ทำไมทุกคนพากันเดินผ่านหนูไปกันหมด หนูนั่งอยู่ในนี้ตั้งนานแล้ว จะออกไปพวกเขาก็ไม่ยอมให้หนูออก ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านหลายคนที่มาช่วยกันตามหา สอบถามสร้อยสุดาถึงสาเหตุที่ออกมาไม่ได้ และใครกันที่ไม่ยอมให้เธอออกมาสร้อยสุดาทำท่าทางหวาดกลัวก่อนจะเล่าว่า ในขณะที่เธอกับเพื่อนๆเล่นซ่อนแอบกันอยู่นั้น เธอเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ท่าทางน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรา เดินออกมาจากโพรงใต้ต้นไทรมาขอเล่นซ่อนแอบด้วย เด็กคนนั้นแต่งตัวมอมแมมดูน่าสงสารสร้อยสุดาจึงใจอ่อนยอมให้เด็กคนนั้นเล่นด้วย จากนั้นเด็กคนนั้นก็ชวนสร้อยสุดาไปซ่อนในโพรงต้นไทรนั้น เพราะเด็กคนนั้นบอกว่าปลอดภัย และรับรองว่าเพื่อนๆจะหาไม่เจอแน่ๆ เธอจึงยอมเดินตามเด็กคนนั้นเข้าไปในโพรงต้นไทรนั่นเอง พอเข้าไปในโพรงต้นไทรนั้นแล้วสร้อยสุดาก็ต้องประหลาดใจอย่างมาก เพราะทันทีที่ก้าวเข้าไปในโพรงนั้น เธอกลับพบว่ามันเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่สร้างกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ตั้งเรียงรายกัน ซึ่งมีเพียงไม่กี่หลัง และกระท่อมของเด็กคนนั้นอยู่หลังริมสุดที่มีประตูทางเข้ากระท่อม ตรงกับโพรงต้นไทรนั้นพอดี เด็กคนนั้นพาสร้อยสุดาไปที่กระท่อม พ่อแม่และพี่น้องของเด็กคนนั้นใจดี และดีกับสร้อยสุดามาก หาน้ำหากับข้าวกับปลามาให้สร้อยสุดากิน แต่สร้อยสุดาไม่ยอมกิน เพราะว่าเย็นมากแล้ว และอยากกลับไปกินข้าวที่บ้านกับแม่มากกว่า แต่คนพวกนั้นไม่ยอมให้กลับ คะยั้นคะยอจะให้สร้อยสุดากินข้าวด้วย และอยู่ที่กระท่อมนั้นด้วยกัน เด็กคนนั้นก็อ้อนพ่อกับแม่ของเธอ จะไม่ยอมให้สร้อยสุดากลับ เพราะอยากให้สร้อยสุดาเป็นเพื่อนเล่นซ่อนแอบด้วย สร้อยสุดาใจคอไม่ดีและรู้สึกกลัวมาก จากนั้นสร้อยสุดาก็ได้ยินเสียงพ่อแม่ เพื่อนๆและชาวบ้านตะโกนเรียก แต่เดินผ่านไปผ่านมา ผ่านตัวเธอไปหลายรอบ ซึ่งเธอก็ตะโกนตอบกลับว่าอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เธอจะวิ่งออกไปหาแม่ แต่เด็กคนนั้นก็รั้งแขนเธอไว้ไม่ให้ออกไป จนสุดท้าย เธอเห็นพ่อกับแม่เอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ ตรงปากทางเข้าโพรงต้นไทรนั้น ซึ่งพ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็ยืนอยู่ต่อหน้าพ่อแม่ของสร้อยสุดาที่กำลังนั่งคุกเข่า แล้วกล่าวคำบูชากราบไหว้ขอขมา พ่อกับแม่ของเด็กคนนั้นก็เกิดสงสารเวทนา จึงขอให้ลูกของตนเอง ซึ่งก็คือเด็กคนนั้นให้ยอมปล่อยสร้อยสุดา เพื่อจะได้ออกไปหาพ่อกับแม่ เพราะเห็นใจหัวอกคนเป็นพ่อแม่ด้วยกัน เด็กคนนั้นจึงยอมปล่อย เธอจึงได้ออกมาจากโพรงต้นไม้นั้น พูดจบสร้อยสุดาก็ร้องไห้โฮออกมาดังลั่น แล้วโผล่เข้ากอดแม่ แล้วพูดกับแม่ว่า หนูนึกว่าหนูจะไม่ได้กลับออกมาซะแล้ว หนูกลัวมากเลย แม่ของสร้อยสุดากอดเธอเอาไว้แล้วเรียกขวัญ ขวัญเอ๋ยขวัญมานะลูก ไม่เป็นไรแล้วนะ อยู่กับแม่แล้ว แล้วแม่ก็เตือนว่า ทีหลังอย่ามาเล่นแถวนี้ และอย่าเล่นซนแบบนี้ และที่สำคัญอย่าเล่นซ่อนแอบเวลาเย็นๆมืดๆค่ำๆอีกนะลูก ผีจะได้ไม่ลักไปซ่อนแบบนี้อีก ทั้งสร้อยสุดา ฉันและเพื่อนๆทุกคน พยักหน้ารับคำ เพราะไม่มีใครอยากถูกบังตา และไม่มีใครอยากถูกลักซ่อนแบบนี้อีกนั่นเอง และนี่ก็เป็นประสบการณ์สยองที่ทั้งฉันและเพื่อนๆจะเข็ดและจดจำกันไปจนวันตาย เรื่องเล่าทั้ง3เรื่องก็จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังและเป็นกำลังใจให้กัน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องหลอนๆเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ